ลินตัวเบ้อเร่อเลย ตัวใหญ่กว่าตะกี้อีก <laughs> เงือมือจีมันสิ
ไม่
อึ๊บ นี่ไง
เอาไว้
<laughs> ตัวเล็กไปไหน
เอาไว้จับลูกมัน
เออนี่ไงตัวเล็กมาจากไหนเนี่ย คือป่าที่อุดมสมบูรณ์จะมีลูกโก่งพระอินทร์นะ อันนี้ตัวใหญ่กับตัวเล็ก
น่าจะเป็นพ่อแม่
เอออันนี้เพราะว่ามันต้องมีอยู่นั่นเลย เราเดินสองสามก้าวมันก็ออกมา มาจากไหน มาจากรูหรือเปล่า นี่รูมันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เนี่ยเรามาจอดแป๊บเดียวมันจะเจอสอง
พ่ออันนี้มันรังมด
อ๋อค่ะขอโทษ <laughs> ลูกของพระอินทร์สองตัว ตัวเล็กกับตัวใหญ่คู่กัน
พ่อ
หมูป่า
อยากลงอ่ะอยากเห็น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพ่อให้ดู
พ่ออยากลง
เราเจอบ้านกลางป่าแล้วมีหมูป่าด้วย
อยากลง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวลินจะไปไหนลูก พูดชัดๆให้เพื่อนๆฟังสิ เราจะไป อะไรบนดอยนะ
โบ
เรนโบว์เหรอเราไปกินไอติมบนดอยใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปเที่ยวบนดอย ดอยสุเทพกันนะ ตรงนู้นดอยสุเทพอยู่ตรงหน้านู่น เราไปเที่ยวสุเทพดอยสุเทพกัน วันนี้เราเติมน้ำมันก่อนใช่ไหมครับ เราแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มบางจากเปิดใหม่ยังไม่ได้ไม่กี่เดือนเลย เฮ้ยมันมี ร้านซ่อมรถอยู่ข้างในด้วยลูก เดี๋ยวเราจะขึ้นดอยกันนะ แล้วเราก็จะแวะเที่ยวเรื่อยๆนะ เราไปกินข้าวข้างบนกัน เดี๋ยวเราไปแวะที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราจะ ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเคโบกมือทักทายเพื่อนๆสิ ปิดหน้าหนีเอาโชว์แว่นใหม่หน่อยสิ ไอ้ยะขี้อวดบอกว่าโชว์แว่นนี่เหลียวเลย หนูเห็นเสาอากาศยาวๆข้างบนใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันข้างบนที่เสาอากาศกัน
มีต้นไม้
มีต้นไม้ด้วย มีเมฆด้วยนะ หลับแล้วเหรอลูก จุดชมวิว
อยากกินไอติมอ่ะ
ฮะ
กินไอติม
เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวค่อยกินไอติม เดี๋ยวมาดูจุดชมวิวก่อน ยังไม่เห็นนะโหเราอยู่บนเมฆลูก อึ๊บ โอ้ย ไหนจุดชมวิวชี้เพื่อนๆดูสิ นู่น ว้าว นี่จุดชมวิว2นะครับ ถึงยัง
ถึงแล้ว
ไหนล่ะไอติมลูกอยู่ไหน นี่คือตู้ไอติมโปรดคุณหนูนะ แล้วก็เลยไปก็เป็นวัดดอยสุเทพแล้วนะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาปหนูไอรินไปบ้านม้งดอยปุย พอแล้วเนาะ ไม่ต้องขุนช้างเคียนเนาะ ขุนช้างเคียนมันไกลเกิน แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนใจนะ จะไปขุนช้างเคียนพ่อก็จะพาไปนะ เรียนรถบัสมา รถบัสขึ้นมาแล้ว
ว้าว
มาแล้ว
สีฟ้าสวย
ไปแล้ว บ๊ายบายยัง
ไม่ทักมา
ใช่ สองคันเหรอลูก มาเกียร์ติมกัน
ขับเองหรือเปล่า
ลงมาเลยจ้ำมาเลย ไปเข้าไปข้างในรถจะชน
พ่อมันขับเองหรือเปล่า
มันไม่ขับมีคนขับให้ ไปเอาไหน เอาไหนลูก กินข้าวกับอะไรนะลูก อ้าปากสิ อะไร
สปาเกตตี้
ใครทำให้กิน
แม่
คุณแม่ทำอะไรมาให้กินนะ
สปาเกต
กล่อง
ตี้
set box นี่เหรอ หรือว่า lunch box
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้มาให้คุณหนูกินบนดอยนะ ห่อข้าวมากินด้วย มา เราพาหนูไอรินมาที่
พ่อ
บ้านม้ง ไม่ใช่บ้านม้ง นี่เป็นไง พระตำหนัก ไปลงไปสิ ไอรินพาเพื่อนๆลงไปดูจุดชมวิวสิครับ
ไป
ระวังพะเลิศที่ใครคู่นะลูก
กระโดด
ไปเลย ต <coughs> รงนี้มันจะมีขี้ใครคู่ด้วยนะ ระวังก้นตั้งปอดนะคะ
ตรงนี้อ่ะ
ใช่ใช่เขียวๆนั่นแหละ อยากถามลูกตัวอยู่ ไปเดินลงไป มีต้นไม้เยอะแยะเลย
เหมือนย่าเลยอะพ่อ
มันจะลื่นๆหน่อย ฝนมันตกก็มันจะชื้นๆ ปกติที่นี่มันก็ชื้นอยู่แล้วเนาะ มันสูงจากระดับ โอ้ยระวังจะก้นตั้งปอดนะลูก จากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,200 เมตร แล้วเราขึ้นไปอีกหน่อยเป็นหมู่บ้านขุนช้างเคี่ยน ก็จะประมาณ 1,400 เมตร ดูข้างล่าง ดูข้างล่าง
หนูกระโดดไม่เริ่มเลย
เอ้ย หนูเป็นลิงจ๋อหรือเปล่า มา ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวไปดูโลหะปราสาทกัน
โอเคโอ้ย
อ๋อ แสดงว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งหางดงเหรอลูก ลงไปเลย <laughs>
มัน
นี่ได้ยินเสียงลมไหม ฮะ ลูกได้ยินเสียงลมไหม นี่อันนี้มันต้นสนนะโอ้ยสนยืนต้นตายฮะมันจะหักใส่หัวเราสักวันนั่นน่ะ เฮ้ยเรียนสนยืนต้นตายหลายต้นเลย1 2 3
พ่อ
ขา
รีบรีบมา
อาโรไปเลยระวังกิ้งตกดอยนะลูกมันเป็นผานะ อันตรายหน้าผาสูงชัน
มันเหมือนปราสาทเลยอะใช่ไหมพ่อ
ครับ พ่อเริ่มมองออกละเมื่อก่อนพ่อมองไม่ออกไปเรามาดูกัน
พ่อจ๋าพ่อจ๋าที่นี่มันเหมือนปราสาทเลยใช่ไหม
จ๋า ครับ
ปุ้ย ปุ้ย
วันนี้สูงเกินอย่าโดด
ปุ้ย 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 ปุ้ย
นู่น เราดูดิเรารู้ไหมมัน
พ่อขี่มาไกลเลยอ่ะ
ใช่หนูชอบไหมครับ
ชอบ
นี่เราอยู่เหนือเมฆเลยนะเมฆอยู่ข้างล่างนี่เราอยู่บนเมฆนี่ เป็นไงบ้าง
พ่อ
หา
พ่อจะตอนอยู่ตรงนี้สิ
ดอยเยอะเราอยู่บนดอยแล้วเนี่ย
แต่พวกเราอยู่บนดอยอยู่ที่
ไหน
ดอยอยู่เนี่ย
ดอยอยู่ตรงนี้แล้วข้างล่างเป็นอะไรลูก
แต่พวกเราต้องไปดอยตรงนี้อีกนะ
หนูจะไหวไหมล่ะพ่อไหวนะ
ไม่
เดี๋ยวเราจะลงอีกฝั่งหนึ่งเราไปที่หมู่บ้านม้งดอยปุยแล้วก็เราก็ไปอีกฝั่งหนึ่งได้ เราข้ามไปทางสะเมิง
พ่อจ๋า พ่อเขามีที่กั้นด้วย
ครับ เขากลัวเราตกนะลูกตรงนี้ดิ
สูงที่สุดเลยหนูไม่เห็นต้นไม้อย่างนั้นมาก่อนอ่ะ
ใช่ ไหน ต้นไหน
เนี่ยต้นไม้เนี่ย
<laughs> มาข้างล่างเหรอ
วู้ พ่อรู้ไหมว่าก้อนเมฆทำเป็นอะไรอ่ะ
ฮะ ก้อนเมฆทำมาจากไอน้ำลูก
ไม่ใช่พ่อรู้ไหมว่าก้อนเมฆทำลูกเป็นอะไร
เป็นไอ วอล
จระเข้
จระเข้หรือว่าวอลรัส
จระเข้
จระเข้ใช่ไหม
จระเข้ไดโนเสาร์
โอ้โห
พ่อรู้จักจระเข้ไดโนเสาร์ไหม
รู้จักสิครับเป็นจระเข้ดึกดำบรรพ์ใช่ไหม
ใช่
<laughs> สวยมากเลยลูก
อู้หนูกลัวจะตกอ่ะ
ระวังตกสิ เดี๋ยวกลัวแล้วขึ้นทำไมมันสั่นกองงงเนี่ย โอ้โห
พ่อหนูชอบวิวไง
ครับความสวยมันไม่ได้มองด้วยกล้องแล้วมันจะสวยนะมันต้องมองด้วยตาเปล่าใช่ไหมลูกต้องมาดูเองถึงจะสวยใช่ไหม อย่าเข้าตา <laughs> มันต้องมาเองถึงจะสวยนะเพื่อนๆ
ว้าว แต่
นะเก๊กท่า อ่ะปิดคลิปแล้ว ปิดคลิปละตอนนี้หนูมาอยู่ที่ม่อนผาดำแล้วนะคะ
อยากถ่ายรูป
เดี๋ยวพ่อถ่ายให้หนูตั้งหลายรูปแล้วบอกเพื่อนๆซิว่ามันสวยแค่ไหน
อยากเห็นลูกหนู
เดี๋ยวพ่อให้ดู บอกเพื่อนๆที่มันสวยแค่ไหน
มันสวยเยอะ
มันสวยเยอะสวยมากเลยเอามองกล้องนี่ มันสวยมากใช่ไหมครับมันสูงแล้วมันก็ยังไม่สูงที่สุดนะมันต้องขึ้นไปข้างบนอีกได้อยู่
ว้าแม่บางดอย
โอ้ ไหน ใช่เมฆบังดอย
ภูเขาอยู่บนดอย
ป่ะเราจะกลับแล้วนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะก่อน พูดปิดคลิปเฉยๆแต่เราไม่ได้กลับจริงนะเราขึ้นเที่ยวข้างบนต่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาไปดูรูปแล้ว
นี่เรามาทางหางดงนะแล้วก็เรามาเจอสวนส้มกลางป่า สวนส้มกลางป่าใช่ไหมคะคุณลูกส้มหรือว่ามะนาว
ส้ม
ส้ม
ยังไม่สุกนะ
เราจะไปเอาทางหางดงนะเราจะมาเส้นใหม่นะโอ้ย
ส้มยังไม่สุก
ถนนมันก็ยากน่าดูเหมือนกัน มันหลับเลยลูก
พ่อเลี้ยงหาด้วย
เรา ผ่านหมู่บ้านกลางป่านะ รถเราคือสภาพรถเรามันไม่น่าจะแบบลุยโคลนเลยนะ
พ่ออยากลอง หมูป่า
ฮะ นี่มาเจอหมูป่าหนูลินมาเจอหมูป่ามันเป็นโคลนลูก
อยากลง หอมอยากลงอ่ะพ่อ
หมูป่า
อยากลงอ่ะอยากเห็น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพ่อให้ดู
พ่ออยากลง
เราเจอบ้านกลางป่าแล้วมีหมูป่าด้วย
อยากลง
มีเสียงดังเหรอ
อยากลงนะพ่อ
เดี๋ยวมันจะกัดหนูนะ
พ่อแกอยากลงอ่ะ อยากลงจังเลย
อุ้ย
หนูลงได้ไหมพ่อ
มันจะเป็นโคลนลูกเท้าลูกจะเปื้อน
เดี๋ยวค่อยล้าง
ว่าเดี๋ยวค่อยล้างอีกแล้วมันโดนขาพ่อนะสิเอาโดดลงมา
ต้นมัด
ฮะ
ต้นมัด
มันโดนมัด มันเป็นหมูตัวเมียลูก
ตัวเมีย
มันมีนมด้วยมันโดนมัดด้วยเขาเลี้ยงไว้หรือเปล่า ในที่พ่อบอกหนูว่า
ไม่มีเขี้ยวอ่ะ
ไม่มีที่พ่อเคยมาแล้วพ่อเคยเห็นหมูป่าไง
ตัวเมีย
ครับ
โอ้เสียงเป็นยังไงอ่ะ
เราร้องไงนะ <laughs> ร้องไงนะ <laughs> หางเหมือนอะไรนะ
หางมันเหมือนช้างอ่ะ
ช้างป่าหรือว่าช้างบ้าน
ว้าว หมูป่า หมูป่าเบื้องหมดแล้ว
ตัวเองก็จะเปื้อนด้วยนะ
หมูป่าขึ้นมาได้ยังไงอ่ะ
พี่หมูโอ้เนี่ยหมูจมูกมันมีแต่ดินนะ มีแต่ดิน ตัวมันเริ่มไหนอ่ะลองดูยืนลองเทียบเลยสิมันตัว
ไม่ไม่ไม่
เท่าไหร่กันลูก บ๊ายบายหมูป่าเดี๋ยวจะกลับละบ๊ายบาย
โอ้ เสียงเป็น
นู่นอีกตัวหนึ่งตัวนั้นผอมไปหน่อยเนาะ
พ่อสีตรงขาวนั่นเป็นอะไรอ่ะ
เป็นหมูเหมือนกันเป็นหมู่บ้านมั้งลูก แต่มันขึ้นไม่ได้มันลื่น
นี่ เราไปดูสีขาวๆนั่นเป็นอะไร
อันนั้นก็อีกตัวหนึ่งอยู่บนดอย
มี3ตัวแล้วเปล่า
3ตัวเอลิน ลูกกงพระอินทร์
นะ
นี่ มันจะกลมๆแล้ว เห็นไหม
ลูกของพ่อ
ถือสิถือสิถือได้ตัวเล็ก จับเลย กลับจับเลยลูก
อ๋อ
หรือจะเอากลับบ้านหรือว่าจะปล่อย
จะเอากลับบ้าน
เอาไปกลับบ้านนั่นไงบ้านเขาอยู่นี่ ฝนจะตกแล้วลูกเนี่ยฝนตกมาแล้ว เรามาจากข้างบนนู่นนู่นนู่นเสาอากาศข้างบนนู่น แล้วเราก็ไหลลงดอยมาเรื่อยๆ
ถ้าพวกเราเอาอัน ลูกกบบ่อินไว้ข้างล่างอะ
เดี๋ยวมันจะไปเองลูก เนี่ยเดี๋ยวมันจะไปเอง นี่เราก็บุญ มาเรื่อยๆนะเจอหมูเจอหมา แล้วก็สภาพรถเนี่ยชาวบ้านบอกว่ามาได้ยังไงรถ
ลง
คือรถอย่างเงี้ยมันไม่ได้เอาไปลุยป่านะ ฮะ
ลง
ลงสิ ฝนจะตกนะเราอยู่ได้แป๊บเดียวนะลูกเดี๋ยวฝนจะไล่หลังเรามาละ ตะกี้ถามทางชาวบ้านข้างบน นู่น เขาก็บอกว่าเอาเด็กน้อยมาทำไม
ทำไมมันไม่ออกอะพ่อ ทำไมมันไม่ออก
<laughs> ทางมันลำบากสุดๆเลยนะ
ทำไมมันไม่ออก
มันได้ยินเสียงพ่อโม้ไง เดี๋ยวถ้าเราเงียบๆเดี๋ยวเขาก็ ไปเองแล้วลูก ไปยัง เดี๋ยวหนูก็นั่งรอเงียบๆในรถเนาะ
คุณพ่อ
ครับ
พ่อเสียงดัง
ขอโทษครับ เรามาเจอทางออกแล้วนะเพื่อนๆบุกป่าฝ่าดอยเข้ามาออกมาแล้ว มาเจอถนนหางดง เดี๋ยวไปทางมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปเสมิงแล้วก็ย้อนไปเนี่ยกลับไปที่ไนท์ซาฟารีที่พืชสวนโลก สนุกไหมลูกทางวิบากของเรา
สนุก
หนูชอบหนูจะมาอีกไหม หนูจะมาอีกไหมคะ
มาอีก
มาอีกเหรอคะโอ้ดีจัง